เป็นฤาษีนะครับ ขอเชิญนะครับ
หล่อมากเลย
นี่เป็น ตัวแทนของนักเรียนชั้นม.1 นะครับ มีอยู่ทั้งหมด6 คนนะครับ เดินมาเดินตรงกลาง อยู่ตรงกลาง ตัวแสดงในวรรณคดีพร้อมนะครับ เชิญแนะนำตัวทีละคนเลยนะครับ
ผมชื่อเด็กชายอิงตันอยู่ชั้นม.1/4
ค่ะหนูชื่อเด็กหญิง สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนภัสรา
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสรพงษ์ครับ
ผมชื่อเด็กชายเตยครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมพาลวีนุ่มอรุณ
และขอถามนะครับว่าแต่ละคน เรียนแบบตัวละครในวรรณคดีชื่ออะไรครับเรียกคนเลยครับ
ฤาษีครับ
ฤาษีนะครับ
พรค่ะ
สาคร
เนี่ย
นางเงือกครับ
ป้าภัยมัน
พระมณี
เลยครับ
ชีเปลือย ผีเสื้อสมุทรนะครับ แล้วต่อไปนะครับ เราจะให้แต่ละคนนะครับมาแสดงความสามารถพิเศษนะครับ
ท่านนักเรียนอยากรู้ไหมคะว่าท่านฤาษีมีความสามารถพิเศษอะไรบ้าง
อยากรู้ต้องติดตามนะครับ ขอถามเลยครับว่าพระฤาษีมีความสามารถพิเศษหรือว่า มีฤทธิ์เดชยังไงในการที่จะบอกให้ทุกคนได้รู้ว่าเราคือฤาษีครับ แต่บอกให้ทุกคนรู้ได้ไงว่าเราคือฤาษีครับเรามีความสามารถหรือว่ามีฤทธิ์เดชยังไง ครับ ไม่รู้นะครับ แล้ววันนี้ถือไม้เท้า ไม้เท้านี้มีมูลค่าเท่าไหร่ครับหรือว่า เสกออกมาใช่ไหมครับเสกออกมาถูกไหม ไอ้นะครับ35 บาท ว่าไปนะครับพระฤาษีได้ใช้อำนาจฤทธิ์เดชของตัวเองเสกออกมานะครับว่าไม่ได้นะครับ45 บาทครับออกจะดูหรูหรานะครับเสกออกมาเห็นไหมครับ จากที่คำถามที่ผมถามฤาษีนะครับก็สามารถบอกให้เราได้รู้แล้วว่าพระฤาษีมีฤทธิ์ในการที่สามารถเสกไม้เท้าออกมาได้นะครับเห็นไหมครับ และสุสาครของเราครับมีความสามารถอะไรครับ ไม่มีเหรอครับ เดี๋ยวให้เวลาคิดนะครับ คนต่อไปนางเงือกครับ เพื่อนทุกคนคิดว่านางเงือกมีความสามารถอะไรครับ ว่ายน้ำไปแล้วครับช่วยตอบแทนน้องเขานะครับ พระธรรมนีใช่ไหม มีความสามารถอะไรครับ เป่าปี ใช่ไหมครับ
ลองเป่าปี่ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ลองเป่าปีให้ดูหน่อยครับ เราต้องให้เวลาวันนี้หน่อยนะครับ คนต่อไปน้องคนนี้ครับ
โอ้หล่อมากเลย
ชีเลยครับไม่อายครับไม่อายครับ ความสามารถคืออะไรครับ ไม่มีครับ พี่ช่วยบอกหน่อยครับบอกให้น้องหน่อยครับว่าความสามารถของชีเปลือยคืออะไรครับ อะไรนะครับ อะไรนะครับ โอเค ถ้า ไม่ต้องอายครับสำหรับความคิดของผมนะครับผมคิดว่าชีเปลือยเนี่ยมีจุดเด่นหรือว่าความสามารถตรงที่มีหนวดเขาที่ดูยาวนะครับแล้วก็ดูโดดเด่นด้วย เห็นไหมครับสีแดง ใช้วัสดุรีไซเคิลนะครับรีไซเคิลหญ้าฟางความคิดสร้างสรรค์จริงครับ แล้วคนสุดท้ายครับ
ผีเสื้อสมุทรค่ะลำบึก
พี่สมุทรของเรามีความสามารถเลยครับ ว่าวันนี้ไม่รู้ว่าตัวแสดงในวรรณคดีของเราเป็นอะไรกันนะครับไม่รู้หมดเลย ไม่รู้ พี่ทุกคนคิดว่า นางยักษ์มีความสามารถเด่นๆอะไรครับ อะไรนะครับ กินคนครับ เห็นไหมครับน้องช่วยตอบแล้วกินคน
ไม่รู้ว่าจะกินพิธีกรหรือเปล่า
หรือเปล่า เราจะกินคนพิธีกรหรือเปล่า ทีนี้ นี่ แต่ละคนก็ได้แต่งตัวขอถามหน่อยครับว่าชุดที่ใส่มีมูลค่าเท่าไหร่ครับ
200,000ครับ
200,000เท่าไหร่ครับ 300,000 400,000
พันล้าน
1,000 ล้าน20 บาท 300,000นะครับโอ้ชิมเลย น่าสงสารจริงๆครับ20 บาทครับ คิดว่าหลักแสนหลักพันล้านนะครับชีวิตของเรา20 บาทครับ เอาไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องแต่งอะไรมากมายนะครับ20 บาท